คนซื่อก็ไม่ได้
เนี่ย รายการคุยให้เด็กมันฟัง
คุณหาอะไรอยู่เนี่ย
หาที่เปิดโอเค
เหมือนไม่มีเพื่อนเล่นไอ้เหี้ยเนี่ย เออ
เออ
อะไรล่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ดีอะไรอ่ะ
เฮ้ยดูบันเทิงเฮ้ยดูบันเทิงไว้อันนี้
ได้ของแล้ว
เออผมชอบนะพวก FC นะ ก็น่ารักเนอะ
เฮ้ยก็เหมือนแบบ
เขาส่งอะไรมาให้แบบ
ของเล่นเก่าวะ
ของเล่นเก่า
พี่ลองแกะพี่ลองแกะ
ได้ไหมขออนุญาตนะ
ลองแกะ อันนี้พี่ป๋องแกะนี้
กูเดาว่าของเล่นเก่านะอันนี้มีน้ำหนักนะอันนี้มีน้ำหนักนะ
เฮ้ย
อันนี้หนักเลยนะ
เอางี้ แกะถ้าไม่แน่ใจนะเห็นเป็นเขียวๆมีกลิ่นชาแล้วก็
ไม่มีไม่มีนี่ไม่มีไม่มี
นี่คุณดมเป็นสุนัขตำรวจเลยนะฮะ
<laughs> มันสุนัขตำรวจอ่ะผมกลัวเหมือนกันกระผีกระสือคืออะไรวะ
อันนี้ไม่อันนี้
เฮ้ย มันน่าจะเป็นของเล่นว่ะ ของเล่นเก่า
เหรออันนี้เดาว่า
สวัสดีครับน้าเน็กคุณป๋องคุณหอย ผมติดตามรายการน้าเน็กมาตั้งแต่ EP แรก
ว้าว
ตอนนี้ผมและเพื่อนๆจัดทำหนังสือแนวเรโทร
อืม
คือเล่มที่ส่งมานี่แหละครับเป็นเรื่องราวของตุ๊กตุ่นแอน เล่มหนึ่งจะมีลายเซ็นลุงเคียงผู้ที่ทำตุ๊กตุ่นเป็นคนแรก
ชอบ อุ้ย
และอีกเล่มหนึ่งจะไม่มีลายเซ็นผมและเพื่อนๆจะประชาสัมพันธ์กันหน้าเฟซตัวเองและกลุ่มทอยเส้นเล่นตุ๊กตุ่น
อุ้ยว้า
เฮ้ย เฮ้ย
ว
เฮ้ยผม
ขอ
ก็ตุ๊กตุ่นที่ทอยแบบ
ใช่
นั่นแหละ
คาบเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ที่ส่งมาด้วยกันคือโมเดลผีกระสือและผีเปรตส่งมาอย่างละ2แบบนะครับทราบว่าคุณป๋องทำรายการแนวหลอนๆจะฝาก
เฮ้ยเดี๋ยวนะอัน
ครับ
ให้ครับ
นี้ให้คุณอันนี้ให้คุณ
ได้ครับได้ครับ
อยากเห็นจังเลยอ่ะมัน
โอ้เจ๋งมากเลย
ขอแสดงความนับถือมดไวตามิลและทีมงาน
เจ๋งมากเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณป๋องผมอยากเห็นคุณแกะให้หน่อยดิ อันนี้คือโมเดลกระสือ
โอ้เจ๋งมากอ่ะ
ใครทันตุ๊กตุ่นบ้างตุ๊กตุ่นที่พันฟิวอ่ะ
ทาน
พันตะกัว
พันฟิวแล้วโยน
พันตะกัว
ตะกัว
พัน
เขาเรียก
ตะกัว
ตะกั่วฟิวแล้วโยน
ตะกัว
ตะกั่วฟิว
กูเรียกตะกัว
มันคือฟิวมันคือมันทำจากตะกั่วใช่ครับแต่มันคือฟิวม้วน
ใช่ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ว่าฟิวไม่เหรอเราเรียกตะกัว
ตะกัวผมเรียกตะกัว
คุณไม่มีความรู้อ่ะดิ
อ๋อกูไม่รู้กูเรียกตามที่เขาเรียกกันไง
ฟิวตะกั่ว
แต่ตอนนี้รู้แล้วรู้แล้ว
แต่ไม่ได้พันธรรมดาต้องเอาไปถูกับพื้นให้มันเรียบด้วย
ใช่ใช่ใช่
เพื่อไม่ให้มันเด้ง
อ๋อพอมันเด้งพอมันเด้งนี่ทันผมทันทอยเส้นโอเค
นี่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  อ๋อแล้วมีขนมด้วยนี่มีกระสือเกาะกิ่งไม้อยู่แล้วก็เหมือนขนมใช่ป่ะอันนี้เหมือนขนมป่ะ
อ๋อ
แหมน่ากินเชีย
อืม
ใช่เหรอนี่เป็นส่วนหนึ่งของกระสือหรือเปล่า
เออใช่เป็นส่วนของกระสือ
ส่วนไหนวะ
อุ้ยเหี้ย
อันนี้คืออะไร
อ๋อนี่คุณแกะหน่อยคุณแกะหน่อย
นี่แต่เจ๋งมากเลยอ่ะ
โอเคอ๋อนี่ กระสือ
ขนมถุง
คอลเลกชันมันมีแบบคอลเลกชันด้วย
เดี๋ยวนะ ผมว่ามันไม่ใช่ของกินว่ะ
ไม่ใช่กินไม่ได้
แต่เขาเรียกว่าขนมนะ
ไม่ใช่
ขนมถุงกัว เขาเรียกขนมอ่ะ
เอางี้ มันจะเป็นของมันไม่ใช่ของกินหรอกมั้ง
อะไรอ่ะ มันเป็นนี่ไงมันเป็นเหมือน โมเดล
ไม่แต่เขาเขียนว่าขนมไม่ใช่เหรอ
เนี่ยโมเดลอ่ะเนี่ยโมเดลมันมีข้างหลังมันมีนี่ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าซีซัว
เออ
บอกว่าขนมไง
ไม่ใช่ขนมคือ
อีกอันเปล่า
ไม่รู้อันนี้กระสืออ่ะ
อ่ะ
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอ้มดไวตามินมึงบอกหน่อยไอ้ที่มากับกระสือนี่คืออะไรอ่ะ
เออ
ยากละ
มันคืออะไรครับ
มันคือขนมหรือเปล่าในนั้นน่ะ
ขนม
ในถุงนั้นน่าจะเป็นขนม
ขนมแต่ขนมอะไรไม่รู้
ไม่แต่มัน
แต่มันดูก็อย่างที่น้าบอกแหละมันคือขนมอะไรก็ไม่รู้ขนมขี้หนูขนมขี้แมว
ไม่มันไม่เป็นอะมันดูไม่เป็นอาหารเลยอ่ะ
น้ำตาลว่ะ
คุณลองดูดิ
น้ำตาลเหรอเขาบอกว่าน้ำตาลเหรอ
โอ้โหเจ๋งมากเลย
อันนี้แข็งแข็งไม่ใช่ขนมแน่
เฮ้ยอันนี้ขนมว่ะ
ขนมก็บอกแล้ว
มันเหมือนบ๊วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมที่แต่ก่อนมันชอบแพง
ใช่ใช่ใช่
พี่ป๋องโชว์หน้ากล้องหน่อยอันนี้ดีเล่มนี้ดี
อันนี้ดีมากครับอันนี้ดีมากนี่ดีมากเลยนี่นี่นี่โชว์เลย
เล่มนี้ดี ลองเปิด
เปิดให้ดูนะจ๊ะ
เฮ้ยยอดมนุษย์เหรอ
แล้วเป็นสีสีอ่ะ
นี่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 โทษนะฮะนี่นี่นี่ดูนะนี่เปิดให้ดูนะเจ๋งมากนี่นี่นี่โอ้โหนี่สมัยเราเด็กเลยนะ
ตุ๊กตุน
ต้องยี่ห้อแอนจะเจ๋งมากยี่ห้อแอนจะเจ๋งมากนี่
เฮ้ย
โอ้โหนี่ผี
เจ๋งว่ะ
โอ้โหใครอยากได้นี่
นี่ดู
ตามไปดูใน Facebook เขานะ โอ้โหมนุษย์สายรุ้งหุ่นแซ่บ
ผีเป็ดนะดูนี่ผีเป็ดผีเป็ด
จัมโบเอนี่ยักษ์วัดแจ้งก็มีนี่ โอ้โหนี่ดีมาก นี่หุ่นยนต์
เขาไปเอามาจากไหนวะ
เกไลเซอร์นี่
เขาทำขึ้นมา
โอ้บันเทิงว่ะอันนี้บันเทิงว่ะ
นี่ตัวกูมีตัวนี้ด้วยกูมีตัวนี้ที่บ้านด้วย
เหรอ
เออหายาก
ไอที่ออกมาจากเครื่องบิน
ใช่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 ออกมายาเกไลเซอร์
เออ เกไดเซอร์
เกนไดเซอร์โอเค
เออ
นี่เป็นเป็ดประกอบ เป็นคล้ายๆจดประกอบนี่เป็นเป็ดประกอบ
<laughs>
ต้องมาเพราะมันตัวยาวมากเป็นเป็ดประกอบโอ
อ๋อ
อ๋อมันต้องมาสองที่สองถุง
เค โอเค
เขาแค่วางเป็นของโชว์เล่นไง
แล้วก็ แล้วก็นี่มีอ๋อมีตีนมีตีนอันนี้มีตัว
เออ
อ๋อให้ต่อใช่ไหม
แล้วก็มีตีนประกอบมีเป็ดประกอบ
เออเจ๋ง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 
อันนี้พี่ป๋อง
ครับ
ผมขอมอบ
ต้องให้พี่ป๋องว่ะ เออขนมอ่ะ
ให้กับ ราชาผีอันดับหนึ่งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะพูดว่าดึกมันหนึ่งไม่ได้
อันดับสอง
ไม่ไม่หนึ่งแล้ว
อันดับสอง
เออไม่ใช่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 
ตอนนี้ไม่เอา เราเป็นบ้านหลังเล็กๆเองพอแล้วแต่ฝากนะช่วยโปรโมทในรายการหน่อย
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันดับหนึ่ง
อันดับสอง
ตอน
ละอันดับหนึ่งละโอเค
อันดับสอง
นี้พี่แจ็ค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 
เขาโกรธเอาจริงเขาโกรธ
ไม่โกรธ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 ไม่มีโกรธ
เขาปากเขาจะพูดบอกไม่โกรธไม่โกรธ
เออ
เด็ก
น้ำตาเขาคลอ
ไม่มี
เด็กออกจากเขาแล้วไปได้ดีอ่ะ
เออ ใช่ใช่
ไม่ก็ดีแล้วเขาไปได้ดีก็ดีแล้วเออเอาของเล่นมาก่อน
เออ อืม เออ
ไม่ไม่ไม่คุณไม่เคยอวยพรใครอย่างใจจริงอ่ะ
ผมพูดผมรักทุกคน
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ขอบตาที่มีน้ำอ่ะ
อะไร ไม่มี
อันนี้ให้พี่ป๋องไปเข้าคอลเลกชันโอเค
ไม่มี ขอบคุณครับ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 
โอเค
เข้าใจทำเนาะ
นี่นะนี่จดหมายนะพี่อันนี้พี่เผื่อพี่อยากติดต่อเขา
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
เรื่องตุ๊กตุน
ขอบคุณมาก
แต่หนังสือของผมนะ
ของกูเล่มหนึ่งนะของกูเล่มหนึ่งนะ
ได้
มันมีสองเล่มของกูเล่มหนึ่งโอเคโอเค
ได้โอเค อ่ะ
ของกูเล่มหนึ่งนะไอ้หอยไม่ต้องนะ
อะไรนะ
เขาส่งมาสองเล่ม
ก็ไม่
ก็กูเล่มนี้นะเล่มหนึ่ง
ทำไม
พี่หอยได้ขนมที่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นทำจาก
อ่ะ
เออมึงจะไปทำไมล่ะมึงไม่เล่นของ
อะไร
ขนม
เล่น
ขนมขี้หนูด้วย
เออ
เออเอาได้ได้ได้
เออ น้ำก็เอาขนมมากิน
อืมทำไมอ่ะ
ก็กูมันมีสองเล่ม
คุณเป็นหัวหน้าคุณน่าจะเสียสละเอาตรงเอาตรง
กู อยากได้
ไม่มีคำว่าเสียสละ
อ่ะ
กูอยาก
เออเออ
อยู่แล้ว
ได้
คุณไม่ทำหน้าที่อ่ะ
ไม่เอา
เอ้ยไม่มันถ้าเป็นพี่จริงเฮ้ยหอยเอาไปเลยอะไรเงี้ยไม่ได้
ไม่เอา กลัวมึงอยากได้ กลัวมึงเอา
เฮ้ย จังหวะนี้นะจังหวะนี้นะพวกคุณทำเป็นคุยกันเนียนๆไปก่อน
อะไร
อ่า
ทำเป็นคุยกันไปทำเป็นคุยไป
อ่า
คุยกัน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 
เพราะว่า ผมจะฉีกออก
คุณไม่คิดว่าคุณจะให้ผมเลยอ่ะ